ออกมาก่อนไหม
ออกมาก่อนไหม
มาแล้วครับ
โอ้
โอ้
เดี๋ยวไปทำมันให้มันไปเองตามธรรมชาตินั่นแหละ ตัวไหนอะเคลียร์มันเออนั่นมาครับมาครับ ตอนนี้นะครับ พี่น้องครับเอาอยู่ในตื่นเต้นมากเลยครับ
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้
โอ้โหเป็นอะไรที่หาดูยากๆมากเลยนะครับผมตอนนี้นะครับผักโขงมาแล้วครับโอ้โหการไฟฟ้าของเราขอบคุณการไฟฟ้าแห่งประเทศไทยนะครับร่วมด้วยช่วยกันอ่ะอ่ะอ่ะ
โอ๊ยกูไปแล้วกูเว้าแล้วกูเว้าแล้วรถมาหน้าอันเพื่อนเด้อ
นั่นนั่นนั่น ให้มันไหลไปเอง ให้มันไหลไปเอง
เออให้มันไหลไปเอง
อันนั้นของใคร
มันกระจอดอ่ะสิ
เกี่ยว ช่างมันช่างมัน
อะไร
ออกมานี่ออกมานี่
ออกออกออก อย่าอย่าไปจับตัวนั้น
เจ้าออกมาพี่ก่อนเจ้านั่นให้กินยังผู้เรื่องนี่เดี๋ยวก็ตกตายไม่รู้เรื่องหรอก
อ่า ตอนนี้เราไลฟ์สด
เอ๊ะ
กูน้ำไหลมาทางเราเร็วมาก
ลาพูดอะไรให้ระวังหน่อย มันไม่ใช่ของเล่นๆเจ้า เมื่อกี้เคียวตกไปแล้วใช่ไหม
มันหนักมันหนัก
อืม มันน้ำมันเชี่ยวไง
มันผลักไง
มันแรงนะ
อืม
เพราะ
อู้ยไปตันสะพานแล้วเฮ้ยทุก
ปันอย่างน้อยก็
อย่างน้อยมันจะเอาในตั้งกับตังเลย ทำไมมันไม่ไปทางนู้นบ้างวะผักตก
หึ
เตไปอย่าเออย่าเอ
มาต้องมาต้องเสียดายแล้วแม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ซื้อใหม่ได้ซื้อใหม่ได้
แต่คนน่ะที่มันจะตกไปเมื่อกี้น่ะไม่ใช่อะไรหรอกคนมันจะตกเห็นไหมจับไม้แล้วหน้าไม้มันตกไปด้วยทำยังไง
เออ อย่าไปดึงสู้มันนะเนาะปล่อยก็ปล่อยเลย
เฮ้ยปลาปลาปลา
เออปลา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 ซิวเอารับเด้อ.